สวัสดีครับผม พี เจ Sound Design นะครับ พอดีว่าจะมาอธิบายเรื่องซิงค์ ศูนย์สามสาม กับ ศูนย์สามหก ตัวนี้ พอดีว่า ลูกค้าสั่งมาพอดีครับ สั่งมาตอนเย็น แพ็คส่งวันนี้ไม่ทัน น่าจะต้องแพ็คส่งพรุ่งนี้แล้วฮะ คือจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้ซิงค์ ศูนย์สามสาม กับ ศูนย์สามหก ตัวเนี้ย ความแตกต่าง คือความสูงตัวนี้ครับ มันจะไม่เท่ากัน ไอตัวเล็กๆเนี่ยที่ลง สอง ยู อ่ะ เราจะเรียกว่า ศูนย์สามหก จะสูง สาม นิ้วลง สอง ยู แต่ไอตัว ศูนย์สามสาม ตัวเนี้ยครับ มันจะสูง สี่ นิ้วลงแท่น สี่จุดสอง ยู คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าจำรุ่นไม่ได้ครับ บอกขนาดแท่นมาก็ได้ หรือว่าบอก ความสูงของซิงค์มาก็ได้ครับ เราจะได้จัดให้ถูก บางทีลูกค้าจำรุ่นสับสนนะครับ ศูนย์สามสาม กับ ศูนย์สามหก ตัวนี้ครับ คือทางที่ดีให้ลูกค้าบอกขนาดของแท่น ความสูงของแท่น หรือว่าวัดขนาดซิงค์มาให้เราดูได้ครับว่า มันสูงเท่าไหร่ เราจะได้จัดให้ถูกรุ่นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับจะมันจะส่งพร้อมซิงค์ จะเป็นไดโอดนะฮะ เดี๋ยวแกะก่อน ตัวนี้จะเป็นไดโอด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ สิบ ตัว ส่งพร้อมซิงค์ครับ ลูกค้าสั่งมา โอเคครับ เดี๋ยวผม พี เจ Sound Design ขอตัวแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ